ฉันต้องกลายเป็นไม้ ลูกฉันไม่มีพ่อ เธอแค่จะมาขอโทษกันง่ายๆเหรอ ก็รู้ว่าฉันผิด แน่นอนความผิดของเธอ ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว รับคำขอโทษ เป็นเงินสดเท่านั้น ตกลงผมต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ จ่ายมาเลย สองร้อยห้าสิบ บาท ก้อนหนึ่งเหรอ สองร้อยห้าสิบ บาท ใช่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มั่นใจนะว่าแผลน้ำเหลืองเสีย และแพ้เหงื่อตัวเองของน้องจะหาย มั่นใจสิ มีผลลัพธ์นะ มา จะพามาดู นี่คือผลลัพธ์ของการใช้สบู่เบญจกายเพียงสองก้อนเท่านั้น โอ้โห เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ใช่ อาการคันก็จะหายไปด้วยนะครับ แผลที่เกิดจากน้ำเหลืองเสีย และการแพ้เหงื่อตัวเอง ก็จะค่อยๆดีขึ้น เนื่องจากสบู่เบญจกายทำจากถ่านเผา หนึ่งพัน องศา ทำให้มีสรรพคุณในการดูดซับเซลล์ที่ตายแล้ว ออกได้อย่างล้ำลึกและผลัดเซลล์ใหม่ได้อย่างอ่อนละมุน ทำให้ไม่เกิดการระคายเคืองผิว เห็นไหมครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ชัดเจน โอ้โห สุดยอดไปเลย อย่างนี้ต้องมีก้อนต่อไปแล้วล่ะ ขอบคุณครับ ยินดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเบญจกาย Queen of Charcoal สวัสดีครับ